สวัสดีครับแฟนทุกคนนะครับพบกันเช่นเคยเป็นประจำทุกวันนะครับกับเจ๊ดำอัพข่าวจะมาอัปเดตข่าวคราววงการลูกหนังโลกนะสั้นๆกระชับฉับไวได้ใจความรู้เรื่องไปเลยในหนึ่งคลิปตรงนี้นะครับก็อย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์ติดตามมันไว้ Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันนะวันนี้ไปดูเรื่องราวของบังโม ยักหน้ายักเอวกันหน่อยโมซาลาห์นะตัวรุกทีมชาติอียิปต์ของพี่พรีลิเวอร์พูลจะล่าสุดเนี่ยนะฤดูกาลนี้ยิงไปแล้ว 23 ประตูนะแล้วก็เทียบในทำเนียบของดาวซัลโวตลอดกาลของหงแดงเนี่ยเขาเป็นรองแค่เอียนรัชโรเจอร์ฮันต์กอร์ดอนฮอดสันแล้วก็บิลลี่ลิดเดลเท่านั้นเองนะจากการลงเล่นไป 340 นัดยิงไปถึง 209 ประตูตั้งแต่ปี 2017 ที่ย้ายมาอยู่กับหงแดงแต่พอล อินซ์อดีตตำนานกองกลางทีมชาติอังกฤษของแมนยูไนเต็ดแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยนะออกมาติติงบอกว่าโมซาลาห์เนี่ยนะถ้าจะนับเป็นนักเตะระดับโลกก็มีแค่อย่างเดียวนั่นคือการยิงประตูแต่ที่เหลือไม่ใช่เลยอ้าวซะอย่างนั้นพอล อินซ์พอลอินซ์สัมภาษณ์กับทอล์กสปอร์ตแบบนี้ก็บอกว่า ถ้าเกิดมองว่าโมซาลาห์เป็นตัวทำประตูระดับโลกหรือเปล่าเนี่ยนะถูกต้องเลยสถิติมันพูดแทนเรื่องนี้อยู่แล้วนะนี่คือนักเตะระดับโลกในทางเทคนิคไหมก็คงไม่นะคิดว่าบางครั้งในจังหวะที่เขาตัดเข้าเท้าซ้ายและหาจังหวะยิงเนี่ยนะมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักแต่ถ้าความเป็นนักเตะระดับโลกในการทำประตูอย่างเดียวเนี่ยและทำสิ่งต่างให้เกิดขึ้นเนี่ยอันเนี้ยผมว่าโมซาลาห์เป็นแบบนั้นก็ถือว่ามีข้อสังเกตว่ามีส่วนร่วมกับการทำประตูแค่นั้นเองที่เป็นระดับโลกแต่ที่เหลือก็ยังมากึกมากักอยู่ในมุมของพอล อินซ์นั่นเองนะแฟนคิดเห็นยังไงคิดเหมือนพอล อินซ์หรือเปล่าใครเป็นแฟนโมซาลาห์ไหนลองบอกเจ๊ดำหน่อยสิว่าเป็นยังไงลองคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้ส่วนตัวเจ๊ดำมองว่าโมซาลาห์นี่ก็แบกลิเวอร์พูลมาหลายต่อหลายปีนะแล้วก็เป็นนักเตะอีกหนึ่งคนที่เก่งจริงๆในมุมเจ๊ดำก็ไม่ได้แยกนะว่าด้านไหนระดับโลกด้านไหนระดับทวีปด้านไหนระดับประเทศเอาเป็นว่าเก่งก็คือเก่งในมุมเจ๊ดำพวกแกคิดเห็นยังไงคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามไว้ทุกช่องทางของเรา Toon United featuring เจ๊ดำทุกวันพรุ่งนี้มาอัพข่าวกันมาวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ